สภาพัฒน์เสนอขึ้นภาษี แวต สิบเปอร์เซ็นต์ แบ่ง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินออมรับวัยเกษียณสภาพัฒน์เสนอขึ้นนะครับภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต เนี่ยจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อแก้ปัญหานะครับสูงวัยรายได้ต่ำนะครับไร้เงินเกษียณแบ่ง สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินออมวัยเกษียณของประชาชนหลังผลสำรวจพบคนแก่ สามสิบสี่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีรายได้ต่ำฝ่าเส้นยากจน สี่สิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง นะครับมีเงินออมไม่ถึง ห้าหมื่น บาทนี่แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนกำลังกังวลและประชาชนกำลังเป็นห่วงอยู่หรือเปล่าเรื่องของการขึ้นภาษีนะครับ แวต จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้ผลักภาระมาให้กับประชาชนแน่นอนครับว่าด้วยอ่าเขาเรียกว่าอะไร ด้วย สิ่งที่สภาพัฒน์บอกด้วยด้วยเหตุผลในสิ่งที่สภาพัฒน์บอกว่าการขึ้น แวต เนี่ยเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยและอีก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแบ่งเป็นเงินออมเอาไว้ในวัยเกษียณแน่นอนครับว่ามันอาจจะดีก็ได้แต่อย่างที่บอกว่ามันกลายเป็นเพิ่มภาระให้กับประชาชนช่วงนี้อยู่เปล่าเรื่องของความเดือดร้อนเรื่องอะไรและตอนนี้นะครับอย่าลืมนะครับว่าขึ้นไปนะครับจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สามเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับเท่ากับราคาของขึ้นค่าครองชีพทุกอย่างขึ้นยิ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกนะครับแต่ละคนก็ชักหน้าไม่ถึงหลังกันอยู่แล้วนะครับแล้วมาเจอแบบนี้ก็คงจะต้องสะท้านกันไปแต่ก็อย่างอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นการเสนอนะครับเป็นการเสนอของสภาพัฒน์นะครับสภาพัฒน์เนี่ยเสนอขึ้นภาษี แวต สิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งเป็น สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินออมในวัยเกษียณเป็นการเสนอของสภาพัฒน์นะครับยังไม่ได้ขึ้นนะครับต้องบอกก่อนนะแต่ว่าผมเอามารายงานให้ว่าสภาพัฒน์นะครับเป็นคนเสนอแบบนี้สภาพัฒน์เสนอขึ้นภาษีเนี่ยมูลค่าเพิ่มนะครับหรือ แวต เนี่ยจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อแก้ปัญหานะครับสูงวัยรายได้ต่ำนะครับไร้เงินเกษียณแบ่ง สามเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินออมวัยเกษียณของประชาชนหลังผลสำรวจพบคนแก่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีรายได้ต่ำฝ่าเส้นยากจน สี่สิบเอ็ดจุดสี่ มีเงินออมไม่ถึง ห้าหมื่น บาท นางสาวนะครับวราวรรณนะครับพริคามินรองเลขาธิการสภาพัฒน์นะครับ สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือนะครับสสชนะครับกล่าวในงานเสวนานะครับกล่าวในงานเสวนานะครับข้ามรุ่นอนาคตไทยจัดโดยนะครับสคชนะครับร่วมกับกองทุนประชากรแห่งประเทศไทยหรือ เอ็น ยู เอ็น เอฟ พี เอ ว่าก่อนหน้านี้มีการนำเสนอรูปแบบในการออมสำหรับผู้สูงอายุหลายรูปแบบโดยรูปแบบหนึ่งที่มีการเสนอผ่านคณะกรรมการปฏิรูปสังคมหรือสสสชนะครับเห็นว่านะครับเป็นแนวทางที่ดีคือการปรับเปลี่ยนอัตรามูลภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต เนี่ยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการเพิ่มจากเดิมคือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรัฐบาลอาจออกกฎหมายเฉพาะมาเพื่อนำเงินที่รัฐเก็บภาษีในส่วนนี้มาเป็นเงินออมของประชาชนเพื่อใช้ในวัยเกษียณซึ่งจะทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมีเงินออมไว้สำหรับนะครับการเกษียณอายุ ปกติการขึ้นภาษีนั้นเป็นสิ่งที่นะครับจะมีคนไม่เห็นด้วยและคัดค้านแต่ถ้าบอกว่าภาษีที่ปรับขึ้นเช่นการขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับมาอีก สามเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่กฎหมายได้เพดานไว้ แล้วเอาภาษีที่ปรับขึ้นมานะครับสำหรับทำระบบเงินออมให้กับประชาชนเพื่อให้มีเงินใช้ในวัยเกษียณก็ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีและคาดว่าหากทำความเข้าใจกับประชาชนว่าภาษีที่ขึ้นในส่วนนี้จะเป็นเงินออมในวัยเกษียณประชาชนจะยอมรับและทำให้ประชาชนมีหลักประกันในวัยเกษียณและภาครัฐก็จะมีแหล่งรายได้ที่ชัดเจนว่าจะเอาเงินส่วนไหนมาจัดสรรสวัสดิการให้กับประชาชนผู้สูงอายุที่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต สำหรับประเด็นเรื่องนี้นะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของประเทศที่มีการถกเถียงกันอย่างมากเรื่องการพิสูจน์สิทธิความจนและรายได้ของผู้สูงอายุว่าจำเป็นหรือไม่นั้นในเรื่องนี้ต้องมีการหารือกันกับทุกฝ่ายของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะในขณะนี้มีการถกเถียงกันอย่างมากจะใช้เกณฑ์อะไรมาเป็นตัววัดเช่นรายได้ของครอบครัวหรือเส้นความยากจนนะครับซึ่งตัวชี้วัดต่างๆที่ต้องมาดูว่าความเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันหรือไม่นะครับและต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างไรซึ่งมีคณะอนุกรรมการอีกหลายคณะที่จะเข้ามาดูข้อมูลถกเถียงกันและเรื่องอื่นเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันให้ได้ข้อสรุปก่อนที่จะมีการประกาศออกไปเพื่อไม่ให้ประชาชนสับสนซึ่งคงต้องรอให้มีการหารือเรื่องนี้ในคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติให้ได้ข้อยุติอีกครั้ง ทั้งนี้จากข้อมูลการสำรวจรายได้ของผู้ที่สูงอายุพบว่าผู้สูงอายุของไทยจำนวนมากมีรายได้ต่ำฝ่ารายจ่ายและรายได้ต่ำกว่าเส้นยากจนโดยพบนะครับว่า สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือประมาณหนึ่งในสามของผู้สูงอายุที่เข้า อยู่ในวัยเกษียณของแล้วของประเทศไทยยังคงทำงานอยู่แต่มีรายได้ต่ำฝ่าเส้นยากจนโดยผู้สูงอายุนะครับฝ่า เจ็ดสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีทำให้ยังคงต้องพึ่งพารายได้จากแหล่งอื่นซึ่งแหล่งรายได้ในการดำรงชีพของผู้สูงอายุส่วนใหญ่มาจากการทำงานนะครับ สามจุดนะครับ สี่ สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เงินจากบุตร สามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ และเบี้ยยังชีพ สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ผู้สูงอายุประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีเงินออมต่ำกว่า ห้าหมื่น บาทซึ่งเรื่องของการออมสำหรับผู้สูงอายุให้มีรายได้สำหรับการใช้จ่ายถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นความท้าทายของสังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยที่ต้องมีการวางแผนและมีการรองรับ นอกจากนี้นะครับ โครงการประชากรไทยในปัจจุบันถือเป็นสังคมผู้สูงอายุ นะโดยสมบูรณ์แล้วมีแนวโน้มที่จะมีประชากรผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นในปี หกหก โดยจะมีผู้สูงอายุประมาณ สิบสามจุดสาม ล้านคน คิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ข้างหน้าหรือในปี เจ็ดหก นะครับจะเป็นสังคมผู้สูงอายุนะครับแบบสุดยอดโดยมีผู้สูงอายุประมาณ สิบแปดจุดสามแปด ล้านคน หรือประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมด จากนั้นในปี แปดสาม ผู้สูงอายุจะเพิ่มเป็น ยี่สิบจุดห้าหนึ่ง ล้านคน หรือคิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด ของประชากรทั้งหมด เท่ากับว่าประชากรนะครับสูงอายุจะเพิ่มขึ้นสัดส่วน หนึ่งในสาม ของประชากรทั้งประเทศนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการที่เรียกว่าข้อมูลนะครับจากสภาพัฒน์ที่ออกมานะครับความรู้สึกและก็มีการเสวนาว่าเอ๊ะวันเนี้ย ในการเข้าเรียกผู้สูงอายุเราจะดูแลผู้สูงอายุได้ยังไง แต่ถ้าถามว่าวันนี้นะครับถ้ามันเป็นการที่ว่าเอ้ยขึ้น แวต สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้น แวต นะครับจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอาเงิน สามเปอร์เซ็นต์ เนี้ยเอาไว้เป็นเงินเป็นเงินออมของผู้สูงอายุเอาไว้ดูแลผู้สูงอายุในวัยชรา อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะพูดถึงก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ปัญหาคือว่าถ้ามันจะขึ้นตอนนี้ในภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ประชาชนจะเข้าใจหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับการจะขึ้นก็ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนให้ประชาชนเข้าใจว่าเอ๊ะการขึ้นนะครับการขึ้นภาษีแวตเนี่ยนะครับเพื่ออะไรจุดประสงค์อะไรแล้วมันโปร่งชัดชัดมันชัดเจนโปร่งใสมากน้อยขนาดไหนถ้าเกิดว่าต้องขึ้น เพราะการขึ้นขึ้นจากแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือภาระของประชาชนอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับหน่วยงานต่างๆของภาครัฐเนี่ยมันโปร่งใสและชัดเจนทำตรงไปตรงมาหรือเปล่า เหมือนกับว่าตอนนี้เหมือนเรื่องของประกันสังคมเหมือนเรื่องของประกันสังคมที่มีการเก็บเงินจากประกันสังคมเกิดอย่างเงี้ยตอนนี้มันก็ยังไม่โปร่งใสไม่ชัดเจนและประชาชนรู้สึกว่านะครับไม่อยากที่จะเสียเงินเข้าประกันสังคมเพราะว่าไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรหรือว่าเงื่อนไขต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ สิ่งที่ปัญหาปัญหาใหญ่ที่สุดนะครับอันนี้โครงการแบบนี้ดีนะครับเป็นโครงการที่ดีเป็นโครงการที่ดีมากๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ประเทศไทยยังนะครับหยุดการทุจริตคอร์รัปชันโกงกินรับสวยรับสินบนหรือการทุจริตอะไรพวกนี้ไม่ได้โครงการแบบนี้มันก็จะไม่สามารถผ่านไปได้เพราะถามว่าโครงการแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกสามปีอีก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเอา สามเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับไปเก็บเอาไว้นะครับเอาไว้เพื่ออ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรบำเหน็จบำนาญของคนที่เกษียณอายุของคนที่อายุตามมาตรฐานตามเกณฑ์แล้วจ่ายออกมาเลยอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ดีถ้าสามารถทำได้แต่ปัญหาคือว่าเงินหลังจากที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นโครงการนี้ล้วนๆหรือเปล่าหรือมันเอาไปที่อื่นหรือมันกระจายไปตรงอื่นหรือมันเอาไปตรงไหนนี่แหละครับคือสิ่งที่ประชาชนต้องตั้งคำถามซึ่งแน่นอนครับว่าทางสภาพัฒน์ย้ำนะครับว่าอันนี้ยังไม่มีการขึ้นนะครับยังไม่มีการขึ้นยังไม่ได้มีการอะไรเลยแต่เพียงแค่ว่าทางสภาพัฒน์มีการเสวนา มีการเสวนาว่าเอ๊ะแนะนำเรื่องของการขึ้นภาษี VAT นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีก สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อวัตถุประสงค์นะครับเพื่อวัตถุประสงค์เอาไว้เป็นเงินสำหรับนะครับคนที่สูงอายุในอนาคตแน่นอนครับว่าวันนี้เงินของคนที่สูงอายุในอนาคตเนี่ยที่จะเกิดขึ้นและหลายๆคนก็ มีครอบครัวที่ดูแลได้แต่บางคนก็ไม่สามารถที่จะมีครอบครัวที่ดูแลก็ต้องดูแลตัวเองซึ่งแน่นอนครับแนวโน้มคนที่สูงอายุเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นอยู่เรื่อยๆอันนี้มันเป็นเรื่องที่ จะต้องคิดถึงเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ดูแลตัวเองไม่ได้หลายๆคนก็ไม่มีรายได้หลายๆคนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่านะครับหลังจากที่อายุเยอะแล้วเนี่ยนะครับก็มีรายได้เอาไว้ดูแลตัวเองแต่บางคนก็ไม่ได้มีรายได้ดูแลตัวเองเลยซึ่งโครงการนี้เพราะถ้าสำหรับผมผมมองนะ สภาพัฒน์คิดคิดเอาไว้ดีมากดีมาก แต่จะทำได้ขนาดไหน ทำได้เท่าไหร่อันนี้ต้องคิดให้หนักและการขึ้นภาษี VAT จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ผมว่าคนจะไม่ได้มองถึงประเด็นนี้มันกลายเป็นมองว่านโยบายต่างๆที่ออกมาของรัฐบาลชุดนี้ทำให้ต้องเก็บภาษีเพิ่มผมบอกเลยถ้าว่าขึ้นตอนนี้นะครับรัฐบาลเละแน่ๆนะครับรัฐบาลเพื่อไทยที่อยู่ตอนนี้เละแน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าทำความเข้าใจแล้วก็มีทำโครงการขึ้นมานะครับทำอะไรให้มันชัดเจนแล้วออกมาบอกกับประชาชนเรื่องเรื่องโครงการต่างๆเรื่องนโยบายต่างๆอะไรทุกอย่างให้มันชัดเจนแล้วแล้วค่อยขึ้นอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่เห็นด้วยหรือจะให้ดีก็คือนะครับทำอ่าทำโครงการออกมาแล้วก็ทำประชามติให้ประชาชนทุกคนมาออกความเห็นเพื่อลดแรงเพราะถ้าถามว่าตอนนี้ขึ้นภาษี VAT จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือภาระของประชาชนซึ่งแน่นอนครับว่าผมเชื่อว่าประชาชนหลายๆคนนะครับไม่ได้มองถึงว่าขึ้นเพื่ออะไรแต่พอมองว่าขึ้นก็คือทำให้ค่าใช้จ่ายของเขาขึ้นนี่แหละครับคือสิ่งที่ต้องคิดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าเอามานำเสนอย้ำนะครับว่ายังไม่มีการขึ้นนะครับเป็นเพียงข้อเสนอของสภาพัฒน์เท่านั้นมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ